สาวน้อยนักกายกรรมมีอุปกรณ์ดังนี้ เหรียญ เทปใส ลวดเหล็ก กระดาษแข็ง แบบสาวน้อย กรรไกร สีไม้ หนึ่ง ระบายสีตกแต่งตัวสาวน้อย สอง นำสาวน้อยและส่วนโค้งมาทากาวแล้วมาติดกับกระดาษแข็ง สาม ตัดกระดาษแข็งที่แปะสาวน้อยไว้ สี่ นำเทปใสพันแล้วแปะหลังส่วนโค้งของสาวน้อย ห้า นำสาวน้อยมาแปะกับเทป หก ตัดระหว่างขาของสาวน้อย นำขาทั้งสองของสาวน้อยมาติดกับลวดเหล็กโดยใช้เทปใสพัน นำเหรียญมาติดกับเลขสอง นำเหรียญมาติดกับเลขหนึ่ง